ไปไปไปตัวแรกแห่งมันครับเปิดประเดิมด้วยปลาเข็งใหญ่
โอ้เห็น
เอออย่านี่
<laughs>
หาแม่ ใส่กระซังกระซังไหมครับ อ่ามันมาเด้อครับ
ตัวใหญ่เนาะ
ปลาเข็งตัวแรกครับ
เออมานมานมาน
หลุนกันดอกครับ ตัวหนึ่ง อุ้ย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 ปลาขาวใส่พอทันเลย เร็วแห้งครับ ไปทางไหนนอกแล้วไปทางไหนนอกไหนนอก
ราคาอยู่ท่าอย่างไร
เห็นไหมเนี่ยพอแล้วพอพอพอตัวนึง
เห็นป่ะ
เอาถึกถึก
เห็นป่ะ
นี่เขาแย่งไงครับ
โอ้
ปูนใหญ่แห้ง
เออ
ยางจะดีเด้อ ครับ
ปอดลงปอดลง
นี่เขาแย่งตัวบักไงเลย
เดี๋ยวโอ้ตัวใหญ่
อ่ะสองแต้มแล้วครับมันมัน
ดอกมา
ดอกงามเลยครับ
ใหญ่
ไม่ต้องต้อง <laughs> เขามาปรุงนี่ครับนี่คือว่า ปลาเนี่ยปลามา ปลาขยันก่อน ตาแดงๆนะ โอ้ตาแดงๆเยอะมาก แม่ป้าป้าแม่มาที่ล่ะ ไหลลงมาไหลลงมา ถึงแรงถึงมาปูปูไปแล้วไปเก่งไงไปเก่งไง เก่งตัวไงไปนึงเด้อ ถือว่าบ่ถือซ้ำ โอ้น้ำขึ้นแห้งครับ เดี๋ยวปลาขาวปลาขาวตัวนึง โอ้ มาจากไหนถือว่า โอ้ เฉียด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  <laughs> โอ้ย
เอาถึงมา
ขาวอีไทย นึกว่าได้บ่ถือครับโอ้ย เอาหมานอยู่ ตัวใหญ่เลยล่ะ
อืม
ลุ้นกันต่อครับต้องค่อยๆย่าง ย่างเร็วบ่ได้ ขึ้นมาประมาณแข็งหนึ่ง ขึ้นมาประมาณเข่าหนึ่งแล้วแขนหนึ่ง ห่างยัง สมอกนี่ ปุ่น โอ้ แค่คักเลย เป็นไฟแดนจวดแดนจวดอย่างเดียวเลย เดี๋ยวแม่ตัวมันแม่ ปลาปลา โอ้ <laughs> แรงบ่ทันหรอกครับ แรงเร็วโพด นั่นมีปลาอยู่
มันขึ้นมาทั้งสูงทั้งนี้ มันขึ้นมาสูงเต็มหมดเลย
หุ่นปลา ปลาอย่างน้อย โอ้ยปลากระเดิด <laughs> โอ้ยปุ่นนี่ปลาเข็งใหญ่ไปแล้ว ปลาเข็งมีตัวใหญ่สองก้อนนี่ แต่ได้ว่าพอท่านคนมีท่านมา โอ้ย แม่งกูเบื่อกับเขื่อบด อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อืม เอาแม่ปลาขะแยง
ไหนวะ
ได้อยู่ขะแยงปลาขะแยงไง มันหกรอบแทงยาก <laughs> ตั้งมนผมก็ไปแทงเอาครับนี่ โดนนี่แสบเด้
หืม
สวยงามเลยครับ มือน้ำขึ้นแห้งแล้วกระจายตัวไปทั่ว ปลาแลนไปทั่วครับ บุกขึ้นบอกว่า โอ้น้ำขึ้นแห้งเลยแถวนี้ ไปไปโอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่ง บ่เห็น เขาปลาขาว ปลาขาวตัวบักใหญ่หนึ่ง เร็วมาก อืม ลุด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 ปุ่นปุ่น ถึงแล้วครับ เอาแมว เอา มาขันยังไงครับ ปุ่นตัวหนึ่ง พี่ปลาอยู่เทิงพี่มาอยู่ล่าง นี่ปลากระแยงแรงส่วนอยู่นี่ ตัวนึงล่าง ปลาเสื่อมโอ้ถือเสียครับ ปลาเล่นมาไฟ เนี่ย อ้าวนี่ปลาเสื่อมใหญ่ตัวหนึ่ง ปรากฏไหมปรากฏนะ ปุ่น ทำหาไฟครับอุ้ยรู้ซ้ำ เนี่ยสิไม่ใช่ล่ะ อ่อน นี่จะลูกมันเต็มอยู่นี่ ตกลงมานี่แม่มัน มันก็แลนจิ๋วเลยแล้ว ย่างกะซ่ามันก็สิเห็นเองมัน ปลาขะแยง อืมตัวหนึ่งเอา จะเอา เอา ฮะ มือน้ำขึ้นแห้งกับหมูว่าน ถือบ่ล่ะ อยู่ โอ้ยคือมันบ่ถือครับนี่ ถือเอาไปจนแม่เอา ไปจนครับตัวนึงครับ มันก็จะบ่ถือ
มันดินทีเดียวมันก็รุดเลย ปลาตัวไหนตัวใหญ่แน่อยู่ ป้าคอบ่ขึ้นบ่
เห็นแต่ญี่ปุ่นที่ หวาน โอ้ยบ่ถือซ้ำ น้ำมันทะลุกันเหมือนแล้วเนาะมันกว้างแล้ว น้ำขึ้นก็มาว่านครับขึ้นคักเลยนี่ มาเด้อมาเด้อหาพี่ มันขึ้นอยู่แล้วมันทะลุหากันหมดแล้ว ป้าก็ไปทัว วันนี้ ปลาเค็งไงครับ โอ้ยใหญ่โอเค แม่ปลาเค็งใหญ่ไปตัวนึงแม่ ตัวใหญ่เติบไปปลาเข็งกัน
ก็หยังก็เข่งไง
ปลาเข็งใหญ่ โอ้งามเลย
อืม
ปรากฏปรากฏ แม่เอานี่ ปลาขยังไงผมนึกว่าปรากฏ ตัวใหญ่เติบครับ อืม ตัวใหญ่ดีครับผมนึกว่าปรากฏเนี่ย
หืม
ตัวใหญ่ใหญ่
ก็ขยะ ปลากระแยง
ตัวใหญ่ดีครับเลย
ปลากระแยง
ปลากระแยงครับเอากระแยงก็เอาครับสำนึง แต่อยู่แต้ม <laughs> ว่าบ่ทันซาบด เอาแมว
ว่าหยัง
ติดปลากระแยงเหรอสีแท่งแท่งสีแท่งก็ปลาสูตรเมื่อกี้ ติดปลากระแยง
ว่าแต่โอแทงปลาสูตร
เออ มันปลากระแยงมันได้อยู่แล้วล่ะ แต่สีแท่งก็ปลาสูตรเมื่อกี้มันหนัก ขาโพด พอเต้าอยู่แล้วครับเอาไม่เต้านี่ตะภาพน้ำตัวเนี่ย นี่ตะภาพน้ำครับ เห็นปะ ตะภาพน้ำลูกป้าผาเนี่ยครับลูกลูกตะภาพน้ำ <laughs> นี่แม่ตะภาพน้ำแม่ ตะภาพน้ำ
สภาพน้ำ
แม่นลูกป้าผาเนี่ย ตู้ ตัวใหญ่เติบอยู่ อะ
สภาพน้ำบ่
แมน ซึ่งเป็นสัตว์สงวน ครับมาเบิ่งผลงานครับมื้อนี้เฮา
น้ำและแห้ง
ได้จังตัวเนาะ ป้าขึ้นแห้งแล้วแม่
อืม
โอ้ได้แกงไงอยู่ครับพูนครับหลายเติบอยู่ แต่ว่าเฮาบ่ได้ประคอปลาหยังเนาะมื้อนี้ น้ำขึ้นแห้งครับพี่น้อง นี่ครับขึ้นฮอพีแล้ว
น้ำขึ้นแห้ง
เออ
แห้งคือ
อืม มา เอามา โอเค
เดี๋ยวพ่อแกล้งอยู่
ไป กลับนอนแล้วครับไปพอกับน้ำอื่นครับสำหรับวันนี้ผมก็ยังหมดแล้วไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าน้ำ
โอ้ยน้ำแห้งฝน
บ่ขึ้นเร็วป่ะนี่ป้าคือศิลาขึ้นหมู่บ้านพ่อ โอ้
น้ำขึ้นว่าสั่น
นี่ครับ
อันตราย
ขึ้นเร็วแห้ง